สมมุตินะครับหมาขึ้นมาชั่ง เราก็กดปุ่มโฮไว้ เพราะหมามันจะดิ้นนะฮะ น้ำหนักก็จะนิ่งแล้ว คำว่าโฮก็จะขึ้นนะฮะ พอสุนัขตัวใหม่ออกไปก็เราก็กดเคลียร์ นะครับ ตัวใหม่ขึ้นมาชั่งก็ เราก็กดคำว่าโฮนะฮะ น้ำหนักจะนิ่งไปไงก็จะล็อกน้ำหนักอยู่นั้นนะครับ เวลาชั่งโหมดของสุนัข ก็มันดิ้น อันนี้สมมุติว่าในกรณีไม่ชั่งไม่เป็นศูนย์เราก็กด zero นะฮะหรือ tare ก็ tare พวกตะกร้าพวกอะไรพวกนี้ได้ หรือกรง ให้อยู่ในกรงนะฮะ แล้วเอาสุนัขเข้าไปก็โฮ ใช้ฟังก์ชันโฮนะฮะให้น้ำหนักมันนิ่ง